ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกระจายเสียงจากสนามห้อยหุน่นต่อไปสถานฟังข่าวท้องถิ่นสำหรับข่าวท้องถิ่นปัสะสนอยู่ที่เมืองแปกแข่งเส้นควางในวาวาภายในปีนี้บว่าแต่เข้าให้บัว่าแต่เขา,า,เขานาเสียเจได้ผลนละครับหลุดน้อยถอยลงกับปีกายปีกกรหลายเท่าเพราะว่าปีนี้ฝนบตกไปตามฤดูกาลจะเป็นทร่ธรรมศาสแห่งแรงพ่อแม่พี่น้องปัสะสนด้วยความอกใจแห้งภายในปีนี้บางครั้งเขาก็จะตายคาคุมให้พ่อแม่พี่น้องปัสะสนปานเด็ดเผาพ่อแม่พี่น้องบว่าแต่นำเขานากะบ่มีพ่อแม่พี่น้องปัสะสนอุกใจใเป็น แห่งภายในปีนี้ฝนละหับจะได้กว่าปีกายปีกอหลุดน้อยถอยลงหลายแล้ว เมื่อสนันแล้วพ่อแม่พี่น้องประาชนอยู่ที่เมืองแปกแข่งเส้นขวางได้มาตักเตือนพ่อแม่พี่น้องประาชนทุกตัวนาทุกปวงชนในรับราบูถึงกันว่าให้เหตุส่วนหญ้าส่วนหยุนเลี้ยงโตเลี้ยงตางบอกว่าเต่เลี้ยงงวเลี้ยงควายเลี้ยงแบอยู่สนามเป็นอาซีบเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดบ่ว่าแต่เจเหตุส่วนมันต้นส่วนสลีและส่วนมักเดือยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเป็นอาซีบพ่อแม่พี่น้องจังมาปลูกหมักหมูหมักแตงบอกว่าแต่จีปลูกหมักอื้อส่งออกตลาดให้ได้้้ผลลลรรรรััับบกกกปปปีีีาาาาาายยย่่ออออนนนนนนหหเเเเเทพพพพะววใใงงง็คคมด้ กับบุมีอยู่มีกินผักกนะเฮ็ดกันสร้างมันดาเผา,าทุบปงซนบ่ว่าแตจะเป็นซนเผาใดกันแล้วแต่พากันเฮ็ดกันสร้างพากันหือเห็ดส่วนหญ้าส่วนยุงเลี้ยงตัวเลี้ยงตางเลี้ยงงวเลี้ยง,ง,ง,งควายเป็นอาซีพจังมีเงินมีคำใสจุ่มเจือในครอบครัวภายในปีนี้ เมื่อสนันแล้วยังบบแลวแต่แข่งเส้นหัวพ่อแม่พี่น้องประสสสนยังมีที่เมืองพุททองแข่งหลวงพระบางกระเส้นกันพ่อแม่พี่เผยน้องประสสสนโดยความอกใจภายในปีนี้ที่ดธรรมสัตว์แห่งแรงฝนบดตกมาคือปีกายปีก้อนหลายแล้วบอกว่าแต่เขาไ้นั้เขาไ้และเขาหนาแสงบอกว่าแต่ไม้ปองพ่อแม่พี่น้องประสสสนอยู่ที่พาป่าพาภูที่ใดก็แล้วแต่จะแตกใส่กันตุ้มๆแต่ตามโดยธรรมธรรมสัตว์แห่งแรงบางครั้งจุดนักก็จะเป็นไฟล้ําป่าพ่อแม่พี่น้องประสสสนอยู่สนามเรียงหมูเลียงปิดเลียงไก่ บางครั้งก็จะได้คนเครื่องออกจากสนามเป็นสิ่งที่แอบห้อยพระว่าไฟไม้ป่ามาเป็นยังแหงยานไฟไม้มูไม้ไก่พอแม่พี่น้องประชาชนได้ตักเตือนถึงมรนดาเผาทั่วปงโซนให้มีการสติระวังตัวระมัดระวังทิวทัศน์ธรรมชาติแหงแรงไฟไม้ป่าบ่วแตภูผาดบ่บ่วแตภูพระนังอยู่ที่เมืองสังทองแข่งเวยนจันก็เส้นกันพอแม่พี่น้องประชาชนเอาภายในปีนี้ทิ่ทัศนธรรมชาติแหงแรงลายอุกใจอุกพยุกต์แบบนี้เว้นสะจากมันบมได้ไฟไม้ล้ำป่ามันเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่ แล้วพอแม่พี่น้องประชาชนจุดหายจุดส่วนก็นมีระตันติระวังตัวระมัดระวังปีหน้าบอ่อยมันเป็นคือปีนี้ไล่แล้วพอแม่พี่น้องประชาชนด้วยความระมัดระวังเสี่ยการเป็นหูเป็นตาเบิงแยงช่กันพอแม่พี่น้องประชาชนเอาภายในปีนี้ต่อไปสื่านฟังเขาต่างประเทศ สำหรับข่าวต่างประเทศเมื่อในปีผ่านมาเหมือนบุดนมานี่พ่อแม่พี่น้องประศรดด้วยความอุกใจแห้งหลังจากนั้นแล้วยังมีบวาเตยไัยล้ำป่าพ่อแม่พี่น้องประศรนอยู่ที่ต่างประเทศก็เส้นกันอุกพยุก์บางเถ้าก็จะมีพยุเข้าบวาเตยเฮือนตึกเฮือนก่อสองแสนสามแสนสี่นห้าแนก็เส้นกันมันจะเป็นผิวเธอถัดธรรมชาติมันจะปิวไปทนละทิศคนละทางย้อนอุกพยุกย้อนเกิดที่ถัดธรรมชาติพยุเข้าภายในปีผ่านมาภายในปีนี้ นี่สถานีวิทยุกระจาเสียงกระจาเสียงจากสนามให้หุ่นสำหรับข่าวภาคนี้จะสินสุดลงเพียงทอนี้ต่อไปเซิญนไออินอยอนอย,อยู่บ้นกิวฮินอ่านซับบายดีจบข่าว